สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel หลายคนเห็นแพรวพราวแสงทองนะครับ เห็นตั้งแต่ เปิดวงใหม่ๆเนาะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองนะครับมีสามีแล้วก็เลิกลากันไป แต่ก็อยู่กับลูกทั้งสองคนได้อย่างมีความสุข หลายคนเนี่ยโฟกัสไปที่ผลงานของ แพรวพราวแสงทอง ซึ่งคำว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ย ส่วนมากนะครับโดยส่วนมากคนจะรู้จัก คนจะรู้จักเยอะเลยนะแพรวพราวแสงทองอ่ามีชื่อเสียงโด่งดัง บางคนนะครับก็ไปหัวเราะเยาะเขาว่า มีเพจเพจหนึ่งเนี่ย ได้กล่าวว่าเธอเนี่ยแพรวพราวแสงทองเนี่ยเป็นราชินีหมอลำซิ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองดูดูกันนะ ราชินีหมอลำซิ่ง มันขึ้นอยู่กับการมองของแต่ละคนนะมุมมองของแอดแอดมองว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีมุมมองมองศิลปินเป็นราชินีได้เป็นเจ้าหญิงได้นะครับด้วยความสามารถความสวยแล้วก็การมีกระแสต่อเนื่องนะครับยิ่งไมค์สัมภาษณ์เยอะๆเนี่ยโอ้โหยิ่งมีกระแสบอกเลยนะบางคนไปด่าไปว่าเขาเนี่ยทำให้เขามีกระแสที่ โด่งดังขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวเสียหรือข่าวที่ไม่ดีเนี่ย พวกเนี้ย มันก็ไม่สามารถที่จะลบล้างความดัง ที่มีหลายหลายคนเอ่ยชื่อแล้วทุกคนรู้จักนั่นก็คือแพรวพราวแสงทองได้ นะครับ ไม่มีใครลบล้างเธอได้ฮะ บอกเลยมันมีกระแสมาต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เรื่องของ การที่ กล่าวกันว่าซุปเปอร์สตาร์ราชินีหมอลำอะถามหน่อยมีกี่คนที่ไปยืนอยู่จุดนี้ เขาทำอาชีพหมอลำนะครับ อ่ามีธุรกิจที่แตกหน่อออกไป ถ้าเราเรียกราชินีหมอลำเนี่ย มันจะต้องจำกัดความหรือว่าเป็นราชินีหมอลำได้อย่างไร นะเพราะว่าคนที่เข้าไปดูเนี่ยมันน้อยมันไม่ได้เยอะเลย แอดดิวเนี่ยอวยหรือเปล่าเออนะว่าผมอวยอีก เฮ้ยก็ต้องบอกกันก่อนว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เป็นศิลปินอยู่ในวงไหนนะครับก็ตามแต่หรือ คุณจะไปสร้างความสุขให้กับใครเนี่ยมันจะมีแฟนคลับที่ประทับใจคุณนะครับทุกที่ คุณได้มีโอกาสออกไปเดินทาง ข้ามจังหวัดอื่นๆหรือจังหวัดนั้นๆเนี่ยคุณไปสร้างความ entertain สร้างความสนุกสนานคุณไม่มีดราม่าคุณไปพร้อมรอยยิ้มแล้วก็มีไมตรีต่อแฟนคลับ แค่นี้คุณก็มีชีวิตอยู่ได้แล้ว ส่วนคนที่มันด่าว่าคุณเนี่ย มันก็เกิดจากการที่เขาไม่ชอบคุณเมื่อเขาไม่ชอบคุณเขามีอคติกับคุณเขาก็ไม่สามารถมองคุณดีขึ้นมาได้เลย เขาไม่สามารถมองคุณดีขึ้นมาได้เลยนะครับเพราะว่า เอ่อคุณอาจจะไปทำอะไรที่ไม่ถูกใจเขาซึ่งไอคนที่ไปว่าแพรวๆเนี่ยก็หาความชอบธรรมให้ตัวเองว่าของของฉันดีที่สุดศิลปินของฉัน work ที่สุดเธอไม่เหมาะกับเป็นราชินีหมอลำเธอไม่เหมาะเลยคนก็น้อยคนดูน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าการเปรียบเทียบนะครับก็เลยอยากจะพูดให้มันสบายใจเนาะว่าไม่ว่าคุณจะติดตามศิลปินคนไหนนะครับทุกคน สามารถสร้างความสุข ให้คนที่มีความรู้สึกแบบท้อๆเศร้าๆหรือบางคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือบางคนอยากจะมาปลดปล่อย ถ้าเกิดศิลปินคนนั้นทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมีความสุขได้ หายจากการเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับดูแล้วรู้สึกเอ้ยมันถูกเทสมันถูกใจมันใช่เลยอย่างเงี้ย แอดดิวมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวที่ว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับมันเกี่ยวกับการมองของคนมากกว่าว่าคุณจะให้เขาเป็นราชินีหมอลำไหม นะ ไม่ใช่ว่าพอเห็นแอดพูดสื่อนะครับพูดในสื่อเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาฟัง แอดดิวเชื่อว่าแฟนคลับของแพรวพราวแสงทองเนี่ยเขามีวิจารณญาณแล้วก็รู้ว่าอันไหนควรแยกแยะอันไหนควร อ่า เข้าไปตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้นะว่าอันนี้ข่าวปลอมอันนี้ข่าวไม่จริงอันนี้ข่าวจริงอันนี้ต้องส่งเสริมหรือเปล่าถ้าเป็นข่าวจริงใช่ไหม อันนี้แอดพูดถูกไหมครับเออ มันมีดราม่าไงดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นมองว่าแพรวพราวเนี่ยไม่สมควรเป็นซุปเปอร์สตาร์ไม่สมควรเป็นราชินีหมอลำคนที่เป็นราชินีหมอลำนะครับแล้วปังเลยก็คือแอนอรดีกับ ใหม่พัชรี เดี๋ยวนะ แอนอรดีเนี่ยเขาเป็นภรรยาของบอยนะครับซึ่งเป็นคนที่เก่งทั้งคู่เลยนะทั้งบอยทั้งแอนเนี่ยแอนเนี่ยแอดดิวก็ชอบนะ การวางตัวนะครับความเรียบร้อยของเขาบางทีก็มีอารมณ์บ้างแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นมนุษย์ทุกคนมีอารมณ์มีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์เศร้าอารมณ์ดีใจ happy มีเหมือนกันหมดฉะนั้นมันอยู่ที่มุมมองคนนะครับทำไมต้องไปว่าแพรวๆว่าเป็นราชินีหมอลำไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงคนนี้มีเสียงร้องที่ไม่เหมือนใครนะครับอ่าแล้วก็เป็นเสียงที่อ่าเป็นสไตล์ของเขา ซึ่งแอนอรดีจะมาแข่งกับแพรวๆก็ไม่ได้ถูกไหมแอนอรดีเขาก็ทำงานอ่าดูแลสามีสามีดูแลแอนอรดีเขาก็ดูแลลูกเพชรน้องพลอยนะครับดูเพชรดูพลอยไปด้วยนะไม่ใช่เพชรพลอยจิวเวลรี่นะครับน้องเพชรน้องพลอยลูกของเขา ส่วนแพรวพราวแสงทองเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะมันก็จะมีคนไอ้ยฉันชอบศิลปินคนนี้เอ้ยเธอชอบศิลปินของเธอสิอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบนะคนดูเขารู้ว่าอันไหนถูก taste อันไหนชอบไม่พอใจอันไหนชอบใจเนี่ยเขาจะแบ่งแยกของเขาเอง คนที่ไม่ชอบคนที่อคตินะครับเขาก็จะมาหาว่าแอดเนี่ยอวยนะ แล้วของคุณนะไม่อวยหรือไงคุณก็อวยแทบจะกราบตีนอยู่แล้วนะครับเออแทบจะกราบ แทบเท้าฝ่าพระบาทนะฮะมันก็แล้วแต่มุมมองของคนส่วนใหม่พัชรี เขาก็มีสไตล์ของเขาให้แอนไปเต้นแบบใหม่พัชรีได้ไหมแอนก็ไม่ใช่ทางของเขาให้แพรวพราวไปเด้งๆเด้าๆเหมือนใหม่พัชรีเขาได้ไหมก็ไม่ใช่ทางของแพรวพราวแต่ว่าใหม่พัชรีทำไมคนชอบเยอะหนึ่ง คนอยากจะจ้างงานเพื่อมา entertain ใหม่เนี่ยก็สาย entertain อย่างแท้จริงนะครับ entertain ความมั่นใจการกล้าแสดงออกนะครับเออเนี่ยก็ได้ใจคนที่ถูกใจแบบ taste เดียวกัน taste เดียวกันความรู้สึกเดียวกันฉันชอบ ใหม่พัชรีคุณก็จ้างเขาไปแค่นั้นเองนะส่วนใครที่ชอบแพรวพราวแสงทองเนี่ยนะไม่ได้จ้างเธอคนเดียวนะครับก็จ้างแพ็คคู่ไปเลยจ้างน้องซันด้วยเพราะว่าสองคนเนี่ยนะจะเป็นอะไรที่ส่งความสุขมอบความสุขให้กับแฟนเพลง นะครับอันเนี้ยเราก็ต้องดูไปเรื่อยๆเนาะ อ่าก็จะมีคนที่ตั้งกระทู้นะครับว่าไม่สมควรเป็นราชินีหมอรำนั่นก็คือแพรวพราวแสงทองการเป็นราชินีหมอลำซิ่งอ่าใดๆก็คือมีหลาย choice ใช่ไหมฮะเออหลายคนเลือก หลายคนเลือกนะครับใหม่พัชรีเป็นราชินีหมอลำอ้าวแล้วถ้าบางคนไม่ชอบใหม่พัชรีล่ะบางคนบอกไม่ชอบอะไรที่มันทะลึ่งตึงตังไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่าแบบนะเกินเกินงามหญิงไทยอ่ะประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นความรู้สึกของเขาอ่ะเหมือนคุณชอบศิลปินของคุณน่ะ คุณก็ไม่ควรเอามาเปรียบเทียบถูกไหมเออชอบใครชอบมันนะครับ เอ่อ บางคนก็บอกว่าไปดูใหม่พัชรีมาแล้วอันนั้นนะของแท้แต่บางคนไม่ชอบล่ะสมมติ มันไม่ได้มีชอบอย่างเดียวนะคนเราทุกคนมันมันไม่สามารถที่จะแบบเปิดใจชอบใครได้หลายคนมันเหมือนกันนะบางคนก็ไม่ชอบ อย่างแอดดิวแอดดิวบอกเลยว่าใหม่พัชรีก็ไม่ใช่ taste แอดนะ ถามว่าชอบในความมันชอบหรือเปล่า ชอบในความมันหรือเปล่าชอบ ชอบในความมันชอบในการกล้าแสดงออกมี ความน่าประทับใจกับผู้ชมนั่นก็คือการเล่นการมี contract กับคนที่เข้าไปดู ซึ่งมันก็โอเคมากๆสำหรับคนที่ชอบ สำหรับแอดดิวคิดว่ามันมันอาจจะดู มั่นใจเกินไปนะอาจจะดูมั่นใจเกินไปอาจจะดูเกิน เกินจริงเกินไป ก็คือการแสดงกันแหละนะเขาสาย entertain ไงใหม่พัชรีเนี่ยนะครับอ่ายิ่งใหม่อยู่กับก้องห้วยไร่ยิ่งไปไกลยิ่งไปแบบโอ้นะ บางคนชอบก็ชอบเลยเห็นไหมแล้วก็ไม่ได้ว่าเขาเขาชอบก็ยินดีกับเขาไป เขาแสดงสนุกก็ต้องยอมรับว่าเขาแสดงสนุกจริงๆเขาแสดงสนุกเขา ไม่มีพิษมีมีภัยนะเออก็เราก็ดูได้นะครับ เอออีกเพจก็กล่าวว่าแพรวพราวเนี่ยเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำเออก็แล้วแต่ไงเพจใครเพจมันฉันจะรักใครฉันก็เรื่อง ฉันก็เรื่องของฉันนะครับเรื่องของคุณเรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับคุณ เอ่อเกี่ยวกับศิลปินไหมศิลปินก็ไม่ยุ่งด้วยนะครับพวกคุณเอาไปดึงให้มันเกี่ยวกันเองไปเปรียบเทียบกันเอง นะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับราชินีหมอลำ ละกันนะครับสำหรับแพรวพราวแสงทองนะแล้วแต่จะนิยามกันสุดท้ายที่สุดเนี่ยถ้าไม่มีพิษไม่มีภัย อยู่ในอาชีพที่สุจริตชนนะครับแล้วก็มีความรู้สึก เห็นอกเห็นใจมีเอมพัตตีนะครับแล้วก็มีความรักแก่พ่อพ่อแม่แม่แค่นี้แฟนคลับก็ประทับใจแล้วนะไม่เกี่ยวกับว่าเธอไม่เหมาะสมเป็นราชินีหมอลำเธอไม่สมควรได้รับมันอะไรเงี้ยไม่เหมาะสมครับใครนิยามครับใครเป็นคนแต่งตั้งครับหรือใครเป็นคนที่จะมาตัดสินว่าเขาไม่ใช่หรือใช่ฉะนั้นการจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยมันอยู่ที่ การมองของคนดู ว่าเขาอยากให้ใครเนี่ยเป็นเจ้าหญิงนะครับอยากให้ใครเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบราชินีหมอลำที่แบบเจริญค่าที่สุดนะครับเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวเนาะไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของเขา โอเคครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ